สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ
สวัสดีสวีดัสครับ
มาตะวันแดงขอนแก่นพี่น้องมาเห็นผู้ใดอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
ผู้ใดล่ะบัดนี้
ผู้ใดล่ะครับนี่ครับพระเอกขอไข่โอ้ขอไก่
ข้อคุ้ย
พระเอกกอไก่
ครับผมสวัสดีครับ
จะไม่เห็นหยังกันนี่จะไม่เห็นหยังกันนี่
อันข่อยมาอันเป็นอันแดนเซอร์อยู่นี่
เอาติว่าเป็นนักร้องตัว
นั่งมือกับเสิร์ฟแล้วแต่มือ
เอาดีๆเอาดีๆ
กับปัจจุบันก็เป็นนักร้องในสังกัดตะวันแดงครับ
โอ้ได้เครือตะวันแดงเนาะ
แมนครับ ปกติแล้วสิอยู่สาขาอุบล
บ้านหลังเก่าของพี่หลอย
แมนบ่
บ้านหลังเก่า
ปกติแล้วผมสิอยู่ สาขาอุบลราชธานี แต่ว่าด้วยแบบเพิ่นก็ส่งมาซอยงานอยู่สาขาขอนแก่น
โอเค เพราะว่าวันนี้พี่หลอยได้เข้ามาหาอาจารย์แม็กวงชัยอาจารย์แม็กอาจารย์แม็ก
บังเอิญ บังเอิญบักคัก
สิไปเฮ็ดเพี้ยงกัน
บ่โอ้เฮ็ดให้ข่อยนำแน่เป็นหยังล่ะ
ว่าสิไปเฮ็ดเพี้ยง ได้เฮ็ดน้ำกัน
<laughs>
นัดกันประมาณหลังวันที่10
ให้ไป featuring นำแน่ จักท่อนหนึง
ปีนี้พี่หลอยจะไปขึ้นเพชรลำเพลิน
โอ้
ของ
บ่แม่นสิได้นำเบิ่งเพชรลำเพลินแล้วบ่
ไปน้ำกัน
บอดเชอรี่ไปหาดูอยู่เด้ บอดเชอรี่กับบอดนีโน่
ผู้ใดจำได้แน่น้องกอไก่ น้องกอไก่ตะกี้อยู่สาวน้อยเพชรลำแพงน้ำกันนะครับพี่น้องแต่ว่า
ครับแล้วก็ไปทหาร
แมน
แล้วก็ออกมาแล้วก็มาอยู่กับพ่อวีรพงษ์2 ปี ปัจจุบันผมอยู่ในสังกัดตะวันแดงมหาชนครับ
ครับตอนนี้คือไปทุกสาขา
ก็ หลักๆก็คือสาขาอุบล
บ่กินหอดหมอลำบ่
ขึ้นฮอดอยู่ย่านใจอยู่เด้ ย่านใจเจ้าของอยู่ว่า ย่านได้กลับไปอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าวงใดเพิ่นสิอยากได้บ่
แต่ว่าหมอลำนี่ขันเฮาไปตอนนี้คือเขาเจ้ากำลังปิดฤดู
แม่นครับแม่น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 
แม่นบ่ล่ะ ขันเฮาไปตอนนี้มันก็คือว่า ซ้ำเริ่มต้นเลย แต่ถ้าเราไปกลางๆเนี่ย มันก็คือเป็นกลางฤดูเอาลองวิเคราะห์เบิ่งกันอยู่นี่สบายใจกับอยู่
ครับ ก็ลองไปครับเพราะว่า
ลองไปซะก่อน
อนาคตมันไม่แน่นอน
แม่นแล้ว
อนาคตบ่แน่นอนครับก็คันเฮาอยู่ไสแล้วเฮาเอาซื่อๆว่าแม่นผมอยู่ตะวันแดงผมก็เดี๋ยวฮ้องหมอลำคือกัน
จ้า นั่นล่ะ อันนี้คือบ้านหลังเก่าของ
เสียงร้องเสียงรำแล้วก็เสียงเพลง
บ้านหลังเก่าของพี่หลอยนี่คือว่าสุดยอด
ก็อยู่นำเฮาคือเก่าจังซี้นะครับ
ตะวันแดงสุดยอด
แม่นบ่
นะ
อบอุ่นเนาะ
แมนอบอุ่นแล้วก็สวัสดิการอะไรต่างๆดีมาก
คือผมก็ถือว่าผมอะพักผ่อนสุขภาพเจ้าของเพราะว่า
แมน
ผมอะขับรถทุกมื้อผมไปเองจั่งซี้นะก็เลยตั้งใจว่าเออมาอยู่ตะวันแดงแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ
ถ้าอยู่ตะวันแดงเราก็อยู่กับที่ตลอดแต่ถ้าไปอย่างนั้นเราก็คือได้เดินทาง
แม่นๆเดินทางทุกมื้อ
เราก็เหนื่อยการเดินทาง
แต่ว่าคันในอนาคตคันสมมุติว่า คิดฮอดแฟนๆเรียกร้อง อุ๊ยอยากเห็นกอไก่ใส่ชุดเพชรกลับไปเป็นพระเอกอีก
คือเก่าตามวงหมอลำ
แม่น
อาจจะพิจารณาแต่ว่าตอนนี้ขออยู่จุดนี้ก่อน
ใช่ครับแม่ แม่นครับ
โอเคนะครับ
อาจสิอยู่นี่จักปี2ปี3ปีบ่รู้
ครับ
ก็ไม่รู้แต่ว่ามันเรื่อง
อันนี้คือเปิดใจจากพระเอกกอไก่นะครับ
บ่เคยเว้าอยู่ไสเดะนี่เพราะ
บ่เคยบอกไปไหน
ว่าทุกคนแบบตกใจว่าผมคือเซาเป็นหมอลำน่ะนะ
อ๋ออันนี้คือมาเห็นกันแบบว่าโดยบังเอิญ
บังเอิญเราไม่ได้นัด
จริงๆแล้วน้องกอไก่นี่สิประจำอยู่สาขาอุบลแต่เมื่อนี้มาขอนแก่น
ผมเพิ่งอยู่อุบลได้เดือนเดียวเด้อซ้ำ
อ๋อ
ผมอยู่ตะวันแดงอุบลได้เดือนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาอันนี้คือเดือนที่สอง ที่เพิ่นส่งมาขอนแก่นเนี่ยครับ เพราะว่าผมเพิ่งปิดวงหมอลำไป
อ๋อ
เพิ่งปิดวงอยู่ คำม่วงไป
อ๋อของพี่ของพ่อใหญ่วีระพงษ์
แม่นครับของพ่อวีระพงษ์
อ๋อ แล้วบัดนี้ก็เลยได้มา ได้มาเฮ็ดงานอยู่ทางด้านสายบันเทิงอยู่ทางผับว่าไงทางผับเนาะ
แม่นแม่น อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยเนี่ยที่แบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องในผับในบาร์
อ๋อ
เพราะปกติแล้วผมก็ไป ตามวงอยู่แล้ว
จ้า
นะครับก็แฟนๆหลายคนก็แบบอาจจะบ่เข้าใจ
เพราะว่าพี่ร้อยคือ พี่ร้อยได้อยู่ผับมาก่อน
แม่นบ่
พี่ร้อยอยู่ผับมาก่อนว่าสิฮู้ว่าเออคืออยู่ในจุดนี้จะดีอย่างหนึงคือเฮาบ่ได้เดินทาง
เรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรหลายอย่างเราก็สิ
แมนแมน
save กว่าเก่า
หลายๆอย่างแมน save ได้เนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็ดี
ครับ
แต่ว่าก็เอาตาม
เรามันอยู่ในวงการนี้อยู่แล้วมันพ้อกันผู้ใดก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า
แมน อาจจะละเมื่อเป็นโพพุ่นเอาละเมื่อเป็นโพนี่
อา
อันนี้คือเป็นวัฏจักรของศิลปิน
ครับ
นะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นอยู่นี่ก็คือว่ามีความสุข แล้วก็ปลอด
ก็อยากได้กำลังใจอยู่เดะ
นะจะได้กำลังใจอยู่
เออ หลายๆคนก็คิดฮอดว่าเวลาตอนที่ผมไปอยู่ศิลปินภูไทแฟนคลับสาวน้อยก็นำไปเบิ่งหลาย
เออจังซั่นแล้ว
แฟนคลับสาวน้อยก็ว่า
อืม
ตามตั้งแต่อยู่สาวน้อยเด้อตั้งแต่อยู่กับหนุ่มโจแบบว่าโอ้ผมก็ดีใจจั่งซี้นะ
อืม ครับครับ
บัดนี้พอมาอยู่ตะวันแดงคนก็บอกว่าตามมาเบิ่งตั้งแต่อยู่หมอลำเด้อเขาว่า
อืม โอ้ มานี่
แม่น
FC เขามาหาเฮาอยู่ร้านเลย
มันก็เป็นความแบบว่าเออคันมันเป็นเส้นทางที่เราแบบว่า
อืม ครับ
สู้มาจั่งซี้นะครับก็คิดฮอดคือเก่า
เอาจังซี่สู้ต่อไปตลอด สู้ต่อไป อันมองได้เฮาอยู่แล้วสบายใจก็อยู่ไปอันสมมติว่าเฮาอยู่แล้วเออโอเคอยู่หม่องนี้ถือกับเฮาแล้วก็อยู่ไป
ครับ
หรือว่าแฟนคลับเรียกร้องตั้งที่จังว่ากันอีกเทื่อนึงแม่นบ่
แม่นๆอนาคตมันบ่แน่นอน อาจสิกลับไปวงใดวงหนึ่ง
อาจจะ
ในอนาคต เอออาจ
หรือว่าอาจจะอยู่นี้นาน
จะ แม่น
ก็ได้ นะครับผม
อาจสิกลับไปอีกเทื่อหนึ่งตอนเป็นพ่อพญา <laughs>
ม่วนบ่อยู่ ม่วนบ่อยู่นี่เอา
ก็
อบอุ่นไหม
ม่วน
อบอุ่น
ม่วนอบอุ่นแล้วก็มีเวลาให้เจ้าของหลายขึ้น
เพราะพี่ลอยอยู่วงการผับเนี่ยประมาณ
ครับ
8-9 ปี
อ๋อ
วงการผับแต่ว่าบ่บอกว่าร้านไหนเนี่ยแต่ว่าบ้านหลังนี้อยู่ประมาณ
ครับ <laughs> มันหลายล้าน
2-3 ปี
อ๋อครับ
บ้านหลังนี้นะแต่ว่าก็ไปทุกสาขาเหมือนกันเพราะว่าเจ้าของร้านเพิ่นส่งไปร้านนั้นร้านนี้
ครับ ก็เอาเป็นว่าบ่ว่าสิอยู่สาขาใดก็ให้พี่น้องแบบ
หักแพงคือเก่า
ติดตามในเฟซบุ๊กในยูทูบต่างๆก็ยังเฮ็ดคือเก่า
YouTube ช่องของกอไก่
แม่นครับกอไก่เอกพล Official แม่นครับ
นั่นก็คือช่อง กอไก่ Official
กอไก่เอกพล Official ครับผม
อ๋อ Facebook
ก็เข้าไปติดตามก็กอไก่เอกพล
เหมือนกัน
แม่นครับ TikTok ก็กอไก่เอกพล
โอเค ยังติดตามได้คือเก่าเพราะว่าน้องกอไก่บอกว่าง่ายคือว่าบ่ได้ไปนำหมอลำแล้ว
ครับผม ครับ
มาอยู่จุดนี้เต็มๆเลย นะครับมาอยู่จุดวงการของผับ
แม่น
งานกลางคืนเต็มๆแต่ว่าไม่ได้ไปกับหมอลำแต่ในอนาคต ค่อยว่ากัน
จั่งว่ากัน
เนาะ
มันไม่มีอะไรแน่นอน
โอเคน้องมัน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับฝากทุกคนนำเด้อ
ขอบคุณครับ พระเอกขอไก่กอไก่
<laughs>
เจ้าเอาลูกน้องเก่าข่อยมาอยู่น้ำเจ้า
<laughs> เออดีแล้วดีแล้ว
เนี่ย อันนี้จารย์แม็กวงชัยพี่น้องครับผู้จะเฮ็ดเพลงให้จารย์หลอยว่าง่ายคือโปรดิวเซอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โปรดิวเซอร์
คู่
เอาผมไป featuring เนี่ยไปอย่าง
โปรดิวเซอร์คู่ใจ
เดี๋ยวฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยว
ครับ
เริ่มต้นไอ้อะไรนะศักราชใหม่ใน
ศักราชใหม่ของเพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลินนะครับเดี๋ยว
ศักราชใหม่ของเพชรลำเพลินปีหน้า
ครับ
ฤดูกาลนี้แหละบ่แม่นปีหน้าหรอก
ฝากไว้ว่าเป็นโชว์ด้วยนะครับเดี๋ยวมีเพลงใหม่สนุกสนุกถ้าช้าก็
ครับ ครับ
ซึ้งไปเลย
ซึ้งกินใจ
ไอ้ที่ใจเลยถ้าสนุกก็คือสนุกเลยครับ
ครับ อันนี้โปรดิวเซอร์ครับพี่น้องครับโปรดิวเซอร์คู่ใจคู่ใจ
โปรดิวเซอร์คู่ใจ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 นะ
เปิดเซตเพลงอาจารย์ลอยแต่ว่ากอไก่อาจจะได้น้ำ
รับปากครับรับปาก
กอไก่อาจจะได้น้ำนะครับผม
<laughs> ฝากนะมาครับ
แม่นบ่ล่ะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับหลอยวันแมนโชว์ฝีมือสุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ
ครับ ครับ อันนี้โปรดิวเซอร์เปิดเซตเพลงให้ประมาณ2เพลง
ถ้าแม็กวงชัยรับประกันให้คือจบเลย
เร็วๆนี้
เร็วนี้ด้วย
โอเคครับคือเมื่อนี้มาเขามาหาอาจารย์เพิ่นก็คือว่ามาคุยกันเรื่องเพลงแต่ว่าบังเอิญ
ครับ
นะครับบังเอิญมาพอกัน
มาเห็นน้อง กอไก่พอดี นะครับผมเนาะเอา
บ๊ายบายครับพี่น้อง
โอเคครับขอบคุณครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวคุยงานกันต่อกับทีมงานนะครับอยู่นี่ละนะครับน้อง
ชนแก้วกับว่าเนี่ย
อ้าวชนแก้วต่อเอาลุย
<laughs>